สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองล้อ 48 โวลต์ 450 วัตต์นะครับ มอไซค์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราจะโมให้เป็น 500 ถึง 600 วัตต์นะครับ โมเพิ่มนะ นี่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ของเดิมไม่หมุนนะครับ ไม่หมุนแล้วก็เจ้าของก็ส่งมาโมใหม่นะครับ กล่องที่ลองนี้เป็น กล่อง 350 วัตต์นะครับ กล่องที่ test นะครับ ก็เป็นสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ครับผม ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลอง test กล่องของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าเอามาด้วยนะ กล่องข้างๆนะครับ ตอนนี้ก่อนทำงานเสร็จเราต้องเอากล่องที่ร้าน test ก่อนนะครับ เพื่อยืนยันว่างานเราสำเร็จ สมบูรณ์นะ เดี๋ยวก็จะเอา test กล่องของลูกค้า test ตามนะครับ ครับผม สวัสดีครับ